ณบ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ หก ตำบลเหล่าดอกไม้ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม ของนางสุมาต ศรีประเสริฐ หมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินที่ได้ปรับเปลี่ยนการทำการเกษตร จากทำนาอย่างเดียวมาทำเกษตรผสมผสาน โดยนางสุมาต ศรีประเสริฐได้กล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนเองมีที่ดินอยู่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งเป็นประจำ และอยู่นอกเขตชลประทาน ทำได้แค่เพียงทำนาปลูกข้าวปีละครั้ง จึงได้เริ่มปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าไม่มีน้ำก็ทำอะไรไม่ได้ จึงเริ่มทำการขุดบ่อเล็กๆ และทำเป็นของไส้ไก่ เพื่อให้มีน้ำ แล้วค่อยมาสร้างบ้านเรือน โดยแบ่งที่ดินเอามาทำนาเหลือแค่ สิบสาม ไร่ เพราะทำนาข้าวใช้ต้นทุนสูง รายได้ไม่คุ้มทุน บางปีขาดทุนขายข้าวได้ไม่พอค่าแรงค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยว จึงได้ปรับที่นาบางส่วนจำนวน เจ็ด ไร่ มาทำเกษตรผสมผสาน ปลูกป่าไม้ สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่างไว้ใช้สอย ปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว โดยไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย และตามริมคลองน้ำก็ปลูกหญ้าแฝกกันดินสไลด์ ใบหญ้าแฝกยังนำมาใช้คลุมดิน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินอีกด้วย และทำบ้านต้นไม้ไว้พักผ่อน จากนั้นก็นำเอามูลสัตว์ที่เลี้ยงไว้มาทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ใช้เอง และน้ำหมักก็ทำเอง แล้วก็เริ่มทำบัญชีครัวเรือน จากการลดรายจ่ายไม่ต้องไปซื้ออาหารมาทาน โดยใช้สิ่งที่ปลูกสิ่งที่เลี้ยงในสวนทั้งปลาผักปลอดสารเคมี เป็นอาหารในครอบครัวเพื่อลดรายจ่าย จากนั้นก็เพิ่มรายได้จากการขายผัก ขายพืชสวน ขายไข่ ขายไก่ ขายกล้วย โดยยึดการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจนปัจจุบันสามารถปลดภาระหนี้สินได้แล้ว และยังมีเงินสำหรับส่งลูกสองคนเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีเป็นครูเป็นพยาบาล จากการทำเกษตรผสมผสาน ในการนี้นางสาวนนทิชาวันสว่าง ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ สิบสอง ได้นำคณะลงพื้นที่บ้านของนางสุมาต ศรีประเสริฐเพื่อต่อยอดขยายผลเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุมา ศรีประเสริฐ หมอดินอาสาบ้านหนองคูตำบลเหล่าดอกไม้ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามค่ะ แต่ก่อนพื้นที่มันมันแห้งแล้งค่ะ แห้งแล้งบัดนี้ ดินก็ขาดสารอาหารค่ะเฮ็ดนาก็บ่ได้เต็มที่ทั้งมันเป็นดินเอียดค่ะหม่องจังหนึ่งก็เป็นกรดเป็นด่างหม่องจังหนึ่งก็ปลูกข้าวก็ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ค่ะ ฉันก็เลย มีแนวทางว่าอยากได้สามาใส่น้ำฉันก็เลยไปขอกรมพัฒนาที่ดิน ขอสามา บัดนี้ฉันก็เลยพอได้สาแล้วฉันก็เลยมา ปลูกแฝกค่ะ ปลูกแฝกแล้ว บัดนี้ก็การพังทลายของสาเนาะค่ะฉันก็มาปลูกแฝกแล้วฉันก็มา บัดนี้ทาง กรมพัฒนาที่ดินก็ให้แนวทางว่าถ้ามีแฝกแล้วก็ ให้มีการปรับปรุงดินเนาะค่ะเนาะก็มาเฮ็ดปุ๋ยหมักค่ะ มาเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ พอมาเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ก็มาเฮ็ดน้ำหมักใส่ค่ะค่ะบัดนี้ดินก็เริ่มมี สารอาหารค่ะ สารอาหารแล้วก็เลย คืออยากปลูก ผักรอบบริเวณขอบสาค่ะปลูกผักปลูกพืชไม้สูงก็ปลูกไม้ยุ่งไม้ย่างก็ปลูกค่ะไม้ไม้พวกมะพร้าวพวกไม้ผลไม้สูงพวกไม้ไอ้ ปั๊บสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมาละค่ะลงมัดตัวอย่างตัวแนวจ้ะแล้วคันพ่อนั้นแกก็มาปรับปรุงดินมาปลูกผักนี่ค่ะบัดนี้ ปลูกผักเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะ ก็เลยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินแล้วก็ฉันก็ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกพ่อเป็นแหล่งอาหารที่แรกค่ะหลังจากนั้นก็ มีรายได้เสริมเข้ามาค่ะค่ะปลูกอยู่ปลูกกินดินก็เลยอุดมสมบูรณ์ค่ะไปไสเหลียวไปไสก็มีความสุขมีแต่ผักนั่งอ่างหญ้ากินค่ะฉันก็เลยมีรอยยิ้มเท่าสุพรรณนี่ค่ะ อันคือฉันประสบความสำเร็จแล้วฉันกับอยาก เป็นวิทยาทานให้กับคนที่เขามาศึกษาดูงานค่ะมันเป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะก็แนะนำเพิ่นวิธีการเฮ็ดปุ๋ยหมักเฮ็ดน้ำหมักค่ะ แล้วก็บัดนี้ก็สอนเพิ่นทุกอย่างทุกแนวล่ะเพิ่นไอ้เฮ็ดพวกน้ำหมักปุ๋ยหมักล่ะบัดนี้ ก็แนะนำว่าเอาไปเฮ็ดไปใส่แล้วมันสิอุดมสมบูรณ์บ่พื้นที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ย้อนว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักเฮ็ดน้ำหมักใส่เองค่ะแล้วก็ลด ไอ้ปุ๋ย เคมีจังซี่ไหมค่ะ กับแนะนำเพิ่นไปปลูกอยู่ปลูกกินค่ะก็เป็นวิทยากรในเพิ่นล่ะค่ะเขามาศึกษาดูงานค่ะหลายๆหมู่บ้านหลายๆชุมชนก็มี นักเรียนค่ะนักศึกษาค่ะกศนค่ะมาศึกษาดูงานแล้วก็พัฒนาชุมชนค่ะเป็น พวกไอ้ปศุสัตว์จังสิค่ะปศุสัตว์ประมงก็เข้ามาศึกษาดูงานน้ำกันเมิดค่ะ หลายๆร้อยละค่ะแต่ละปีเนาะค่ะ ก็สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เพิ่นเมิดไหมค่ะ เพราะว่าสิเป็นพวก เด็กประถมมึงสิก็ยังเข้ามาอนุบาลก็ยังเข้ามาเลยค่ะแนะนำเพิ่นแล้วค่ะเพิ่นก็ปลูกอยู่ปลูกกินก็มีความสุขเพิ่นก็ว่าเออดีอยู่ค่ะเพิ่นก็มาเรียนรู้แล้วค่ะเพิ่นก็วางสิละ ขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับดิฉัน ขอบคุณค่ะ